มาแล้ว
ครับผม
อ่า
คุยกันเรื่องอะไรดีฮะ
ไม่รู้ครับ
ภูเขาไฟไหมพี่
เฮ้ยเหรอ
เออมีไหม
เฮ้ย
ผมนี่อาทิตย์ที่แล้วผมอยู่ดูไม่เห็นอะไรเลย
เหรอ
เออ
<laughs> ผมบอกเลย
อาทิตย์นี้มีไหม
ไม่รู้มีอีกว่าไม่รู้
มีไหมฮะทีมงาน
มี
ไม่น่าจะมีนะ
ภูเขาไฟ ไม่มีนะ
ไม่มีมีมีภาพที่มันเห็นมากกว่านี้ไหมพี่
ภูเขาไฟ คือเราไม่อยากโดยจรรยาบรรณแล้วเราไม่อยากให้มันเห็น
อ่า
อืม
มากนะ
ครับ
เหรอ
เราอยากให้คนเที่ยวเมืองไทยมากกว่า
มีลื่นมีล้มมีอะไรบ้างไหมฮะ
อ๋อ
ไม่มีเลย
โอ
อืม
้
ก็
คือให้รู้ว่าแค่ไปมาแต่ว่า
ไปก็ทางขึ้นก็ชันมีลาบมั่งชันมั่ง
เออ ครับ
อืมอืมอืมเหรอ
น้ำตกมั่งนะฮะว่า
น้ำตก
แล้วเป็นไงมั่งสนุกไหมพี่
กันไป ก็สนุกดี
เหรอ
ครับ
ระหว่างความสนุกความสุขกับความทรมานนี่แบบไหนมันมากกว่ากันฮะ
มันเป็นรสชาติ
อ๋อ
โอ้โห
มันปรุงอยู่ด้วยกัน
ใช่
มีช่วงทรมานด้วย
มันเป็นรสชาติ
พี่พี่ต้องบิ้วหน้า
พอเวลาเรากลับ
<laughs> รสชาติ
พอเราเรากลับมาปุ๊บเนี่ยไอ้ความทรมานความสุข
อืม
ความสำราญความเศร้าเนี่ย
ครับ
อืม
มันจะมีเรื่องเล่าสนุก
อ๋
โอ
ตอนลุ
อ
้
กขึ้นว่าโอ้ขึ้นไม่ไหวแล้วเว้ยรอด้วย
เออ
มีแอบร้องไห้ไหม
ร้องไห้ มี
เหรออ๋อ
นิดหนึ่ง
สะอื้นสะอื้นมีสะอึก
สะอื้นสะอื้นเขาเรียกสะอื้น
อื้นนิดหนึ่ง
เออ
เอออ๋อ
อึกหนึ่ง
ครับ
ครับแล้วก็
เออ
อืม
นิ่งเตะอ่าอย่าร้อง
เออนิ่งเตะ บางทีก็ถีบก็มีฮะ
นิ่ง <laughs> นิ่งเถอะอ่า
ก็สวยงามคือการไปท่องเที่ยวเนี่ยมันเหมือนการแบบ เปิดตัวเราออกไปสู่โลกกว้าง
อืม
อืม
ครับ
เราจะได้รับประสบการณ์ที่ดีๆกลับมา
แค่คุณเปลี่ยนโลกก็เปิด
ครับ เปิดโลก
อ่
เปิด
ก็เปลี่ยน
ถ้าคุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
า
อืม
ครับอืม
เชียร์โอ้โหแล้วก็กึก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 
นะโอ้โห ใครยุ่ยแกใส่หมวกวะเนี่ย
เหรอ
อย่าซื้อมา
อ่าเออ
เหรอ
เออ
หมวกเป็นไง
ไปแล้ว สองร้อยห้าสิบ
โอ้โหนี่บอกให้อันเนี้ยร้อยเดียว
ก็ดูแล้วน่าจะร้อยเดียว
จริงๆนะฮะ
พอดีน้องเขามาขายสวย
ครับ
เหรอ
อืม
อ๋อเห็น
คนขายใช่ไหม
คนขายสวย
อืมนะก็อุดหนุน
นั่นแหละ
พี่เลยซื้อไปสองใบเลยอ่ะ
ไป
เหรอ
อืม
แล้วได้ได้ข่าวคุณเจ๋งเป็นไง
โอ้โหโดนไปห้าร้อย
คุณเจ๋งก็เอออยากจะซื้อเหมือนกันเจ๋งทรงศักดิ์แก่นท้าวเอ้ยทรงศักดิ์วรรณวิจิตร
นะ อืม นะ
พอบอกขายหมวกปุ๊บหน้าแกแบบ
เหรอ
ทำไมอะทำไมอะ
แกบอกว่าขายหมวกแกไม่ชอบแต่ขายวิกอะโอเค อืม
แต่ว่าพอเออเจ๋งเดี๋ยวงั้นพี่ซื้อให้เจ๋งด้วยแล้วกันเจ๋งโอ้ยได้ได้ได้พี่ใส่ต่อเลยเลย
เหรอ
หน้าเปลี่ยนสีเลยฮะ
เออ
โอ้คนเลว
จากทำหน้าดูๆก็เปลี่ยนเลย
เออ เออเออเออ
เหรอ
ยังไม่จ่ายเขาเลย
นี่เอาเหรอที่ไหนเนี่ยเก้าเก้าเหรอ
ครับ
เก้าเก้า
อืม
เก้าเก้าเขียวเหลือเกิน
ไปจัด
ครับ
ไปจัดรายการเนี่ยประมาณเอ่อเท่าไหร่นะ
เออ ครับ
สอง แปดร้อย
นะ
อ่า
นะฮะแล้วก็โดน
ครับ
ค่าหมวกไปห้าร้อย
อืม
เออ
เสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
ก็โดนค่ากินลาบกับเจ๋งไปอีก
เหรอ
ฮะ
แล้วก็บางทีก็โดนค่าป๋าแปะเนี่ยตัดเงินค่าแอบเอ่อ
โดนไปอีกสี่ร้อย
tie-in สี่พัน
เลอโอ้โห
โอ้
เออเออเออ
หมดเลย
โอ้โห
ทุกวันนี้เนี่ยต้อง
เออ
ทุกวันนี้เนี่ยไปทำงานเนี่ยไม่ได้ตังค์นะ
เป็นไงฮะ
เหรอ
ต้องไปทำงานใจดีเขานะ
โอ้
เฮ้ยเอ็งเหลืออยู่ห้าพันนะเอ็งมาให้เอ็งมาจัดหน่อยนะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยนะ แอบฟังรายการตอนเช้านะ
เหรอ
ครับ
สี่ห้าวันเนี่ยป๋า
เหรอ
อืม
แป๊ะเนี่ยมาทัน
เหรอ
เออ
วันเดียว
ว่า
ที่เหลือแบบ
มาทันสิ
ที่เหลือเนี่ย
โอ้ยอะไรก็ไม่รู้วันนี้รถติดเหลือเกินมัน
อืม
เออ
ผิดปกติ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนช่วงนี้มันวาไรตี้ฟุตบอลนะ
วาไรตี้ฟุตบอล
เอาละฮะ
เออมีอะไร
อืม
นะฮะ
บ้างสิ
โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกครับตอนนี้ออกโปรแกรมมา
ครับ อ๋อ
อืม
อย่างไม่เป็นทางการแล้วนะครับ
ทำไมฮะ
นะก็ของฤดูกาลหน้า
เอ้าทำไมรีบออกจัง
อ๋อ
อ้าวก็นี่
แล้วฮะ
จะเข้าปลายปีแล้ว
โอ
อ๋อเอ๊ะมัน้ต้องร้อยทีมครบก่อนนะ
นะครับ นะ
โอ้ที่ไม่มีอะไรทำเหรอครับ
วางไว้ก่อนนะดีแล้วพี่
วางเลยเหรอ
อ๋อครับ
เดี๋ยว
อ๋อเป็น
ครับครับ
ถึงเวลาพี่ก็ไปด่าเขาอีก
อ๋อครับครับ
ฤดูกาลหน้าคือเตรียมเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
อืมนะ
โอ้ดีดีดีนะ
เริ่มกุมภาพันธ์
อื
ครับ
นะครับโดยประมาณนี้
ม
อืม
น่าจะวันที่สามเหมือนเดิมเลยนะ
เหรอ
ครับ
ในการที่ที่
เดี๋ยวก็เปลี่ยนเชื่อผม
อืม
ก็มีคงมีขยับบ้างแหละ
อืม
มีขยับ
ครับ
แต่วางไว้เป็น
ตามโปรแกรมทีมชาติ
เป็นแบบเป็นแพทเป็นแผนเป็นร่างร่างไว้
แพทเทิร์น อ่า ขอเป็นภาษาอังกฤษด้วยฮะ
ครับ
เออเป็นเออเป็น
อย่าซักมากดิอย่าซักมาก
เป็นอะไรดีวะ เป็น format อะ
โอ้ยเออมันต้องอย่างนี้
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็น format อะ
โอ้ ย
หนักกว่า
เหรอ
ลุ้นอยู่นานแล้ว
เดิมอีกอะ
เหรอ
เว้ย
หนักกว่าเดิมอีก
เออใช่ใช่ถูกถูก
แล้วเรา
เออ
กันที่ถูกอืม
เราต้องไปไฟเอา
ไปเอาด้วย
ไฟเอามาแล้วก็ต้องมี
นะฮะ
feedback กลับมาให้พี่ด้วยนะ
อ่าอ่าอ่า
อ๋อครับครับครับ
ภายในสามวันนี้นะพวก
เออมันมีแนว
ครับ
เธอ
ต้านไหม
ไม่เกี่ยว
โอ้คุยเรื่องนี้แล้วเริ่ม
งงมากเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คันละอืม
นะฮะ
นะฮะเสื้อปลอมเนี่ยพี่เนี่ย
อ๋อ
อะไรฮะ
คัน
อะไรนะเฮ้ยนี่รุ่นแรกเลยเนี่ยดู
เสื้อปลอมนะ
นะฮะ
แล้วเน่าหมดละ
อืม
นี่
อันนี้ครับเสื้อปลอมครับ
กิฟเลย
เจ๊ไม่มีลายนะครับ
ของจริงของจริงมันต้องไม่มีคอปก
อืม
ครับอ่ะแล้ว
ไอ้ใคร
ของจริง
ยังไง
มากันเยอะแยะหมดเลย
ของจริงมันต้องไม่มีคอปก
คนมาดูเยอะเลยวันนี้
เออวันนี้ทีมงานมาเยอะมากเลยนะฮะ
เดี๋ยวเราจะปล่อยงูนะฮะ
นะฮะ
อืม
ครับ
อ่ะแล้วยังไงต่อ
ส่วนเทคโนโลยี goal line ตอนนี้ใช้ในต่างประเทศกันเยอะขึ้น
ครับ
นะครับตอน
ครับ
อืมอืม
นี้กำลังจะเข้าไทยแล้วครับ
อ๋อโอ้เขาใช้กัน
อ๋อ
อ่า
ตั้งนานแล้วไทยเพิ่งจะมีเหรอครับ
เอามีที่หลังแต่ก็ยังมีไง
อ๋อครับถือว่ายัง
นะฮะ
อืม
ดีนะที่มี
ฤดูกาลหน้าตอนนี้มีการพูดคุยกันแล้วนะครับกำลัง
ครับ
อืม
หารือซาวเสียงกับเอ่อเกี่ยวกับสโมสรสมาชิก
ครับ
อ๋อจะเอาไปติดตามไทยลีก
นะฮะ ใช่
อ่
อ๋อ
ใครเห็น
า
แต่ว่า
ด้วยเป็นยังไงบ้าง
ทีมไหนติดเนี่ยต้องเสียล้านหนึ่ง
ว่ากันไป เหรอ
งั้นก็ไปหาคนจ้างคนมาดูก็ได้มั้งเดือนละแปดพันก็พอพี่
โอ้จะบ้าแปดพันนัดเดียวโถ
เออ นั่งจ้องอยู่ไงฮะ
ยืนยืนเฝ้ายืนเฝ้า
สองพันห้ามันก็เอาแล้ว
เดือนละเดือนละ
เหรอ
อ่า
เออ
โต้ไปถึงต้องดูเข้าไม่เข้า
อ่า
แค่นี้เรียบร้อย
แค่นี้มันยังผิดเลยพี่
ใช่
แต่ว่าหาพวกไหหลำมานะ
เหรอ
อย่ากลับกันนะฮะ
มันชื่อโกไง
อ่า
เออ
ไหหลำมันต้องเป็นโกนำหน้า
อ่า ใช่ใช่นะฮะ
ครับ
แล้วก็ชื่อลายมาด้วย
อืม
เรียกเอานี่ไงโกลายอยู่นี่
อืม แล้วโอ้โห
ครับ
ดูให้ดีนะ
นี่ถ้าเจอยู่โดนเลยเนี่ย
เดี๋ยวว่าแต่เจเลย
เกาะเกาะนี้มันอยู่ตรงไหนครับ
เกาะไหหลำเนี่ยนะฮะ
อ่าเกาะไหเนี่ยมันไหลไหมครับ
ครับ
มันเลยฮ่องกงไปนิดนึงฮะ
อ๋อ
อ๋อครับผมครับผมอืม
ต้องนั่งเรือไป
นั่งเรือไป
ต้องนั่งเรือไป
เรียนมาแน่เลย
นะฮะ
มีองค์ความรู้
อืม
อ่ะก็ว่ากัน
ครับ
ฮะ
ไปสำหรับฤดูกาลหน้านะครับสองเรื่องที่เอามาฝากแต่ว่าตอนนี้จะพาไปดูไฮไลท์ทีม
ครับ
อ๋อ
ชาติไทยครับที่ทำผลงาน
จะอัฟกานิสถาน
สุดไม่ใช่สิอันนั้นอุ่นเครื่องนะครับ
อุ่นเครื่อง
อิรัก
เหรอ
อ๋อครับ
นะครับ
โอ้โหอิรักตอนนี้เนี่ยไปรดน้ำมนต์อยู่ครับ
ใน
นะฮะ
ครับผมเพราะว่าอุตส่าห์เล่นดีอยู่ตั้งนานครับมันหัวเราะกันคิกคักคิกคักครับเหมือนได้แชร์เลย
อืม
หมดนะหมด
โอ้นำสองศูนย์น่ะ
เออ
นำสองศูนย์เนี่ยเหมือนหมดอ่ะ
นะครับ
เออแล้วมันตีลังกาเล่นกันสนุกสนานเลยนะ
พอ ครึ่งหลังยังยังยิงได้อีกนะ
ใช่
ใช่อ่า
โอ้โหแต่ว่า
ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น
พอเจอสักเจ็ดสิบไปแล้วเนี่ยโอ้โหของเราเนี่ย
เออทำเป็นเล่น เออเริ่มหมดเหมือนกันนะ
หมดไปเรื่อยเลย
เออเมื่อก่อนบอลไทยเนี่ยหมดก่อนนะฮะ
นะ
กราบ
เดี๋ยวนี้เนี่ยหมดทีหลัง
หมดที่หลัง
หมด
ใช่
แต่ก็หมด
ที่หลัง
แต่ก็หมดก็หมดเหมือนกัน
ก็ ก็แต่ว่าก็เอาเสมอมาได้แบบ
<laughs> อ่ะ
ครับ
เขาเหมือนพูดว่าโกงความตายเลยนะ
ครับ อ่า
อ่านี่โกงความตายของจริง
อ่าไปไงไปดูเลยครับ
นะฮะ ครับผม
นี่ครับจังหวะของอิรัก
ของเราเนี่ยใส่เสื้อสีขาวนะฮะ
บุกเข้ามาก่อนครึ่งแรกนะครับ
ใช่ครับข้างบนนะฮะแต่ว่าในสนามใส่สีน้ำเงิน
โอ้ลูกนี้เนี่ยถ้าเป็นตีไม่เข้านะลูกนี้
นะ
เอา
มันไม่มีอรพบทมาก่อนเลยครับมาถึงยิงเลยเหรอเนี่ย
ยิงเลยครับ
เออไม่มีไม่ต้องมี
โอ้ครับ โอ
นี่ฮะ
้ เซ็งเลยครับ
ตองฮะเตะลูกทิ้งเลย
อืม
ลูกนี้ยิงง่ายๆเลย
ยิง แต่มันมันก็ใกล้เกินนะครับ
จัสติน อาชีต
แต่ว่าซิ ซิโก้บอกแล้วว่าเราไม่เคยมีตัวตัดเกม
ใช่ตัวนี้ตัวตัดเกมลอยมากแล้วก็ยืนห่างกับกองหลัง
ในเกมนี้เราไม่มีตัวตัดเกม
คือสภาพทีมชาติไทยเนี่ยถ้าเจอทีมจากแถบตะวันออกกลางพวกอาหรับเนี่ยมันเล่น
นะ
pressing
ครับ
อ๋อ
zone press นะครับซึ่งมันหนักกว่า pressing ฟุตบอล
ครับ
คือเขาบุกขึ้นมาเลยเขาขึ้นมาเลยนะเราไม่สามารถเล่นได้
แล้วก็เล่นไม่ได้ อืมแล้วทีมก็เล่นอย่างเงี้ยอีกเป็นสิบทีมอ่ะ
โซนเพจที่ต้องมี
อืม
feedback เลยไหมพี่
ไม่ไม่น่าจะใช่นะ
ไม่ต้องนะ
เหรอเออ
คนละอย่างถ้าดูรุ่นนี้การผิดพลาดส่วนบุคคลใช่ครับ
มี format นะฮะนี่ดูครับ อีกทีหนึ่งครับ
อือ
โอ้โห
ไอ้ตัวนี้ตัวเก๋าเลยนะคน
หือ
ครับ
นี้เนี่ยยิง
มามุด
มามุดมาช้าฮะ
อ่าเนี่ย
มามุดอย่างเนี้ยแหมยิงเข้าแก่เลยครับ
โอ้ทำเจ็บฮะทำเจ็บฮะเอ้ยอย่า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 ดีใจอ้วนนะว่าเจ็บนะฮะ
เออ เป็นจังหวะพลาดครับกองหลังฮะสารัชอยู่เย็น
สารัต ของอ่าคนหล่อครับ
นี่ ดูครับซ้ำแล้วแกแกไม่เห็นจะต้องเจ็บหลังตรงไหนนะฮะ
ครับ
แกแกอาการไม่ค่อยดี
ก็
นี่ฮะเราสกัดไม่ดีนะฮะ
ทำเป็นท่าดีใจพี่
สารัตอยู่ค่ำนะฮะ
อืมอยู่เย็นพอครับนะอยู่ร้อนนี่เหงื่อออก
อยู่เย็นนะโอ้โหลูกนี้ยิงกระจุยเลยครับ
ครับ
ตอนเขาทำหน้าแบบ music เลยพระเอก music เลยนะฮะ
ที่เปิดครึ่งหลังมาได้
อย่ากอดอย่ากอดผมอย่ากอดผมผมเจ็บเจ็บ
ไม่กี่นาทีครับ
อืม
เจ็บเจ็บโอ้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 
เป็นท่าดีใจเป็นท่าดีใจ
อายุสามสองนะฮะ
ใช่จะเป็นอัมพฤกษ์ฮะยิงเข้าเสร็จแล้ว
อ้าว
<laughs>
ท่าทาง
นะครับ
แต่ว่าครึ่งหลังไม่เหมือนครึ่งแรกครับ
ครับ
นะฮะดูครับลูกนี้เนี่ย
เปลี่ยนสราวุธมาสุกลงมา
ทาง ทาง
คือ
นะครับ
อิรักก็
แก้เกมด้วยการใช้ปีกที่มีความเร็วมากขึ้นตอนแรกใช้ตัวที่แข็งแกร่งเนี่ย
ความเร็วนะฮะ
ครับ
กระทุ้งอยู่
อืม
ครับ
พักใหญ่แล้วก็ใช้คือสราวุธมาสุขในปกติมันก็วิ่งเลยบอลอยู่แล้วนะฮะ
นะฮะ
ตอนนี้ถือว่าลงมาเล่นได้คุ้มมาก
ครับ
อืม
คือยังไงก็ต้องฟาวครับจังหวะนี้ถ้า
เนี่ย
ใช่
ไม่ชนนี่ก็หลุดเดี่ยวเข้าไปยิง
แล้วคนฟาวเนี่ยเมสซี่อิรักนะครับ
โอ้ยเหรอฮะ
อ่
เออ
โอ้มี
า
หน้าตาแกนะฮะ
ทั่วประเทศเลยนะ
อ่าตอนแรกนึกว่าเล่นเหมือน
อืม
โอ้โหฟาวแน่ๆหน้า
ครับที่ไหนได้หน้าเหมือนครับ
ครับ
อืม
กระแทกอย่างนี้นะฮะ
อืม
ฟาวชัดๆเลย
ลูกนี้เคลียร์ครับเคลียร์
ครับ
เคลียร์มากเลย
แต่ว่าต้องชมการยิง
ยิงลูกโทษนี่หวาดเสียวมากเลยครับ
โอ้กล้ามากที่ยิง
โอ้โห
เตียทรยิงนี่เสยเข้าเหมือนจะออกอย่างนั้นเลยนะ
เลยมุมนี้ฮะ
ครับ
อ่า
อื
แฟนๆนี่จากนั่งกดโทรศัพท์กันแล้วครับไม่มีอะไรทำครับ
ม ดูแกจะเอาลูกไปเตะต่อนะฮะ
อืม
ลุกฮือขึ้นมา
เนี่ยฮะวิ่งมาเอาลูกไปเก็บต่อสะดุดไปสามรอบครับ
ครับ
ช้ากว่าเดิมอีกครับแทนที่จะเร็วขึ้น ก็เข้าไป
อ่ะก็ตามมาหนึ่งสองนะครับตอนนี้มี
นะ
อือหือ
ลุ้นแล้วครับ
ดูครับ
อันนี้ซ้อมมาป่ะครับ
ซ้อมมาลูกสูตรซิโก้บอกเลยครับ
เหรอ เข้าทางประตูปัดมาเข้าขาเลยครับ
นี่ฮะ ลูกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเตะไซกล้อย
เออ
โหพี่ยิงแปรกลูก
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ มงคลทศไกรบอกเลย
มงคล
ครับ
เกิดมาไม่เคยยิงลูกไหนหมูเท่าลูกนี้มาก่อนเลยครับ
ทศไกร ไซกล้อยนะฮะไซกล้อย
ซิโก้
ยืนถูกที่
อื
อืม
นะครับ
คือลูกเนี่ยถ้าเป็นภาษาบอลคือปัดมาเข้าตีนถ้า
ม
อ่า
ภาษาบอลนะฮะ
นะฮะ
ครับ
เออถ้าเกิดว่าสมัยนี้เอ่อภาษาแบบว่าอะไรอะไรก็เรียกว่าปัดมาเข้าเท้าเข้าทาง
อืม มันมันมีบายไซ
แล้วมีมี
อืม
ลันไหม
assist ไหมอะไรอะไรอะไร
ไม่มี assist assist
assist มีไหม
ลูกนี้ไม่น่านับนะ
<laughs>
A man from behind
ครับเมื่อกี้เห็น
พี่ตุ่มบอก
ดูครับ
แฟนๆกระโดดดีใจไหม
อืม
ผมอยู่ในนั้นเนี่ยโอ้โหอาณาจันทร์สั่นเลยนะ
นี่ดูซิโก้ครับอื
อ่าใช่
ม